เพื่อนคู่ใจที่พร้อมพาคุณไปได้ในทุกเส้นทางวันนี้เจี๊ยบมีรถ SUV Premium มานำเสนอ1คันต้องบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์แท้ สภาพคือมาดีมากๆกับคันนี้เลย NISSAN X-TRAIL ปี 2016 นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบไฮบริดขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ซึ่งทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ และในเรื่องของความสวยงามของเขาต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ อย่างในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าเขาจะมีเส้นสายลวดลายนะคะ ที่คมชัดเจนตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดี ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ในดวงไฟของเขาก็จะมีดวงไฟลูกแก้วมาให้นะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินเช่นกันเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้างกันเลยนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 17 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และตรงด้านกระจกตรงนี้นะคะ เขาจะมีกล้อง 360 องศามาให้สามารถดูกล้องได้รอบทิศทาง เพิ่มความปลอดภัยให้กับเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนของขอบกระจกกับตรงมือจับนะคะ ก็เป็นโครเมียมสีเงินเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเอง ด้านบนมีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ตัวบอดี้ของเขานะคะ เป็นทรง SUV ที่นั่งได้ถึง 5 ที่นั่ง มาด้วยสีขาวสีเนียนๆแบบนี้นะคะ ภายในเนื้อสีของเขาจะเป็นสีออกมันวาว เป็นสีของเปลือกไข่มุกนั่นเองค่ะ ซึ่งสีขาวนะคะ เป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะก็สวยงามไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าและด้านข้างเลยนะคะ ด้านบนเขาจะมีสปอยเลอร์มาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านบนสปอยเลอร์นี้เลย ตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้นะคะ ตรงนี้ 4WD นั่นก็คือบอกว่าคันนี้นะคะ สามารถขับเคลื่อน 4 ล้อได้ และด้านล่างมีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้ถึง 2 จุด เดี๋ยวเราไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ นี่นะคะเราสามารถเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ได้เลย เพราะว่าฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ เปิดออกมานุ่มๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะ ต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆค่ะ สามารถวางสัมภาระได้เยอะมาก หรือว่าถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระ เบาะแถวที่ 2 ก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ นอกจากความหรูหราแล้วนะคะ ในเรื่องของความกว้าง คือกว้างมากๆ ทัศนวิสัยในการมองเห็นถือว่าดีมากๆเลย อย่างในส่วนการดีไซน์เขาจะมาด้วยโทนสีดำเลยนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกัน เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย มีรูระบายอากาศมาให้ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มาด้วยโทนสีดำเช่นกัน สลับกับลายเคฟล่านะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ เขามีหน้าจอมาให้ตรงนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ ดูเมนูค่ารถต่างๆ ได้นะคะ และที่พิเศษเลยมีระบบนำทางมาให้ด้วย นี่เลยค่ะ แล้วก็ถัดกันมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มแอร์นะคะ สามารถปรับแรงแอร์ปรับแรงลมได้เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ มาดูกันต่อที่ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้นะคะ นี่เลย แล้วก็คันนี้นะคะก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกปรับโหมดขับ 4 หรือว่าขับ 2 นะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีไอเทมอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ ตรงคอนโซลกลางก็มีมาให้นี่ค่ะ เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ค่ะ ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันนะคะ นี่เลย สามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆ หรือจะใส่เอกสารก็ได้นะคะ ภายในด้านหน้าต้องบอกเลยว่าให้ความสะดวกสบาย แล้วก็เทคโนโลยีออปชันต่างๆ คือถือว่าจัดเต็มมากๆ ด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ในเรื่องของความกว้างก็คือกว้างมากๆนะคะ อย่างในส่วน legroom กับ headroom ของเจี๊ยบก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย และการดีไซน์ภายในก็มาด้วยโทนสีดำเช่นกัน อย่างเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีรูระบายอากาศมาให้ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ยังนั่งได้ถึง 3 ที่นั่งกันเลย แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนนะคะ ตรงกลางก็ยังสามารถดึงออกมาได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นที่เท้าแขนขนาดใหญ่เลย มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก 2ตำแหน่ง แล้วในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็ยังมี ISOFIX มาให้อีกนะคะ และที่สำคัญนะคะ นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคัน ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV Premium ที่พร้อมพาคุณลุยไปได้ทุกที่ เจี๊ยบขอแนะนำ X-Trail คันนี้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย